ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆ ได้ที่กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
วันนี้จะมาบอกวิธีการเอาตัวรอดนะครับ ถ้าในกรณีรีโมทรถแบตอ่อนหรือแบตหมดนะครับ เราสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับ แต่จะต้องมีวิธีการดังต่อไปนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ปกติรีโมทเนี่ยนะครับ มันจะมีถ่านเนาะ เดี๋ยวผมจะแกะถ่านออกนะครับ ผมได้แกะถ่านออกแล้วนะครับ นี่นะครับคือถ่านเนาะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ ผมจะวางรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ สมมุติสถานการณ์ว่าถ่านรีโมทหมดเนาะ แล้วเราจะสตาร์ทรถ เราก็เหยียบแป้นเบรกปกตินะครับ แล้วก็กดสตาร์ท หน้าจอจะขึ้นว่าไม่พบกุญแจเห็นไหมครับ ไม่พบกุญแจอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าจอจะฟ้องว่าเหยียบเบรกพร้อมกับสัมผัสกุญแจที่สวิตช์ Engine Start Stop เห็นไหมครับ เราก็ทำตามได้เลยครับ กุญแจที่ไม่มีถ่านนะครับ ตัวนี้นะ ผมแกะถ่านออกมาแล้วนะครับนะ วางเหยียบเบรกเหมือนเดิมนะครับ วางทาบกับสวิตช์กุญแจครับนะครับ วางปุ๊บ แล้วเรากดสตาร์ทครับ เห็นไหมครับ รถสตาร์ทติดกลับบ้านได้แล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆ หรือสมาชิกผู้ใช้รถ Yaris ativ 2023 อย่าลืมนำวิธีนี้เก็บไว้ใช้กันนะครับ ในยามที่ถ่านรีโมทแล้วในกรณีฉุกเฉินเนาะ แล้วก็กลับไปเปลี่ยนถ่านได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามการรีวิวนะ
Yaris ativ Society.